สวัสดีครับ อยู่กับการสอนใช้งาน indicator นะครับ indicator ในรอบนี้นะครับ เราจะใช้เป็น ALPHA AI Pro 2.0 นะครับ เรารีวิว 1.0 กันไปแล้วเนาะ ทีนี้ 2.0 นะครับ ก็จะใช้งานคล้ายๆกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็คือนะครับ ALPHA AI Pro 2.0 นะครับ เราจะใช้งานเส้นข้างบนกับเส้นข้างล่างเนาะในการเล่น ICT กับ S ทับ D Bowling นะครับ หรือ Demand Supply Zone นั่นเองครับ วิธีการใช้งานเนาะก็ทุกคนเห็นสัญญาณ buy sell ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการเล่นตามเทรนด์เนาะการเล่นตามเทรนด์ไม่มี Market Structure ให้นะครับ แล้วก็จะไม่มีตัวของ SMC มาให้ จะเป็น real ๆเลยนะครับผม ก็คือเล่นตาม sig ได้ real ๆเลย sig จะขึ้นตอนไหน เดี๋ยวผมจะพา backtest ให้ดูด้วยนะครับ โอเค ซึ่งเส้นข้างบนหมายถึงอะไร เส้นข้างล่างหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือเส้นสีม่วงกับเส้นสีเขียว ก็คือเส้น confirm order 100%ครับ เส้น confirm 100%ตรงนี้นะครับ เราดูตรงไหน ว่ามันจะกลับตัวหรือว่ามันไม่กลับตัว ผมยกตัวอย่างเป็น time frame M15 แล้วกันครับ ถ้ามันจะกลับตัวหรือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือมันต้องมาชนเส้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันชนเส้นแรงมาก หรือบางทีนะครับผมมันอาจจะทะลุเส้นไปเลยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูมันมีตัวไหนทะลุเส้นไหม โอเค น่าจะยังไม่มีนะครับ น่าจะยังไม่มีเนาะ เพราะปกติอะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นเส้นสำคัญเหมือนกัน ถ้าเราดูเนาะตามกราฟปัจจุบัน ตัวเส้นสีม่วงกับเส้นสีเขียว เราจะเห็นนะครับว่ามันติดอยู่ตรงนั้นจริง ๆ นะ คือแบบตอนกราฟมันวิ่งไปแล้วอะตัวเส้นพวกนี้มันจะเคลื่อนตามใช่ไหมครับ เราก็รอเนี่ย อย่างตรงนี้เป็นจุดสำคัญก็ได้นะ ก็รอ sell ได้นะครับ ตรงนี้เราก็รอ sell ได้เนาะ เป็น Demand Supply Bowling นะครับ นี่แล้วมีสัญญาณ buy เกิดขึ้นเนาะ โอเค แล้วเส้น 2 เส้นขาวล่ะคือเส้นอะไร มันคือเส้น modal line ครับ เอาไว้เล่นกับ sideway ถ้าถึงเส้น modal line ข้างบนนะครับ เราสามารถ sell ลงมาข้างล่างตรงเส้น modal line ข้างล่างได้นะครับ โอเค เก็บ sideway เนาะ sideway ผมรู้สึกก็จะประมาณ1,000จุดเหมือนกัน 1,000จุดได้อยู่นะครับ sideway นะ หรือบางทีก็อาจจะเก็บแค่ครึ่งหนึ่งนะ500จุดอะไรอย่างนี้ก็พอนะครับไปเดี๋ยวเราไป backtest ให้ดูกันนะ ผมว่าเวลาใช้งานนะครับผม indicator จะขึ้นแบบไหนนะ นี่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 เห็นไหมมาแล้วครับผมสัญญาณ sell เนาะแล้วก็เอา confirm นะครับผม order sell เนาะมาตรงนี้เนาะตั้ง SL สัก 300 จุด เพราะว่ามันขึ้นไปโดนเขาเรียกว่านะ เส้นจุดสำคัญนะ อาจจะ SL ได้นะครับผมลงมาประมาณผมเล่น 1,500 จุดแล้วกัน อันนี้เดาๆนะครับผมไม่รู้จะถูกไหม โอเค มาครับ เรียบร้อยครับผมขึ้นมา SL นะครับ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยเห็นไหมว่าสัญญาณนะครับมันขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นตามเทรนเนาะซึ่งเทรนตอนนี้น่าจะเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าผมพาไปเล่น sell นะครับ ก็เลยโดนเลยนะครับเนี่ยครับนี่มาแล้วสัญญาณ sell แต่สัญญาณ buy ก็กลับตัวมาเหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองเนี่ยเห็นไหมครับว่าสัญญาณ buy ใช่ไหมขึ้นนี่สัญญาณ buy ขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ buy กันเลยนะครับ เพราะว่ามันคือเทรนขาขึ้น ตรงนี้จะไม่บอกเทรนนะ จะไม่มีอะไรบอกเทรนได้เลยนะครับ ทุกคนต้องรู้เทรนนะ แล้วก็รู้จุดแนวรับแนวต้านเองนะครับ ซึ่ง Alpha AI Pro 2.0 มันจะยากตรงนี้แหละ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการใช้งานแบบละเอียดของ Alpha AI Pro 2.0 นะครับ เหมาะสำหรับเทรนเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับเทรนเท่านั้นนะ แล้วทุกคนต้องมีความรู้เรื่องเทรนด้วย ไม่งั้นนะครับผมก็จะเป็นแบบตะกี้เลยนะครับ ก็คือกดตามสัญญาณ 100% แล้วผมโดน SL เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับการสอนใช้งานโดยละเอียดก็จะประมาณนี้สำหรับครั้งนี้ขอบคุณมากครับ